เพิ่นออกเดินทางตั้งแต่พูกูดจนมาฮอดบ้านน้ำจัดครับเพื่อสิมุ่งหน้าขึ้นไป กาสี เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ตามเทือกเขาครับทุกคน เห็นว่าเพิ่นเล่นอยู่ข้างทางเพิ่นน่าสิพักเที่ยงเนาะก็เลยพาเอาขนมมาแจกจักหน่อย โอ้เพิ่นพักเที่ยง อ่ะ ครับผม เอาล่ะ โอ้ได้แล้ว ได้แล้ว เออเพิ่นบ่แย่งกัน เอาอีก ครับ เอา เอาอีกเอาอีก ได้แล้วบ่เอาอีก เอาอีกเอาอีกคนละสามไปโลด แม่น บ้านน้ำจัดบ่แม่นบ่ลูกบ้านน้ำจัดบ่ บ้านน้ำจัดบ่เอ่ย บ้านน้ำจัดครับหมู่บ้านท่ามกลางเทือกเขาเล็กน้อยหลายหลายพุ่นไม่ละจุ่มหนึง
ขนมหน่อยหน่อยนะ
มาละ มันหยังนี่
ต้องเด่น
<laughs> พุ่นอีกจุ่มหนึงไปสะพานนั่น
เอาหนมมาเอาหนม
วิวดีดีครับทุกคน
ไปแจกที่พุ่นแล้วนะ
ไปย่างไปโลด พายเบิ่ง แม่น้ำจัด เป็นหมู่บ้านที่มีทั้งภูเขาครับมีทั้งแม่น้ำ ไหลผ่าน วิวดีแฮงวิวสวยแฮงสำหรับหมู่บ้านนี้ แต่ว่าทางมาก็อย่างที่เห็นครับมีทั้งดีบ่ดี ปนๆกันไปเนาะ เอาละ พากันมาแต่ไส พากันมาแต่ไส มาแต่เล่นบ่ เอา เอา ได้แล้วบ่มาเอามาเอามาเอา
เบิดแล้วบ่จ้ะ
เบิดแล้วของผมเบิดแล้ว เล็กน้อยหลายเดี๋ยวพายังเบิ่งน้ำจักหน่อยครับทุกคน แม่น้ำจัดครับเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านหมู่บ้าน นี่ งามไปอีกแบบครับมีครบอู้วิวดีแฮง มีทั้งน้ำมีทั้งภูเขา แล้วก็ วิวธรรมชาติอย่างคักเลย สงสัยน้ำลงครับทุกคนก็เลยเหลือแค่นี้พุ่นเห็นบ่พุ่น เขาพากันเล่นน้ำอยู่ใกล้พุ่น เป็นหมู่บ้านที่บ่ใหญ่ครับแล้วก็ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ตามหน้าผา เฮ็ดเฮือนใส่นำหน้าผาเลยก็คือทางนี้เป็นทางเฮือนอยู่นี่ทางนี้เป็นเหวลงไปเลยจังซี้นะ ประมาณนี้ครับบรรยากาศในการเดินทาง ไปครับทุกคนเดินทางต่อบ่ฮู้ว่าสิฮอดกาสีจักโมงกันเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศในการเดินทางให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ต่อจากหมู่บ้านเมื่อกี้ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านไส้
แจกนมแจกนม
อุดม เป็นหมู่บ้านท่ามกลางเทือกเขาคือกันเด็กน้อยญาติเด้อ
มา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 
มาขนมมาขนม
บ่จับบ่จับมาแต่ไทย มาแจกนม มามาลูก
มาแม่มาแม่ มาเอามา
ย่านแหละ
ญาตินี่ดี มาเอาขนม พุ่นพุ่นพุ่น มีแต่คนย่าน
บ้านอุดมไส้นะครับยังขึ้นเมืองผู้กูดระวังรถนะลูกเด้อ
บ่ย่านก็ย่างหาเขาติ ย่างหาเขาก่อนเนี่ยแล้วเขาก็ย่างหา
เดี๋ยวรถมา
บอกคนในอายว่ามาตาไทยมาแจกขนม ฟังเข้าใจกันบ่
<laughs>
ไปดิ
ไป ย่างขับไปรถ
ถามมาพี่ถามมาพี่ มาพี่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 บ่มีรถมาพี่มาพี่มาพี่
มาเอาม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 า
มานี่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 
เอาดูนะเหนียว
ยิ้มยิ้มนี่ยิ้มนี่ยิ้มนี่
เอาโหลดเอาเนี่ย
มามามาลูกเอาหนมเอาหนม
ก่อนหมูด้วย
เอาหนมเอาหนมเอาหนม
เอา ครับผม
เราจะเอาตัวไหน
มาเอามาเอา
อยากได้ตัวใหญ่อยากได้ตัวใหญ่อยากให้สาม
มาเร็วเร็วเร็ว
อยากได้ตัวนั้นให้ตัวนั้น
<laughs> ให้ตัวนี้บ่เอาตัวนี้ไป
เอานี่ อยากได้ตัวใหญ่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอา
ให้กำลังใจกำลังใจมาจากไทยแล้วลูกมาจากไทย
อ่ะ
แจกนมแจกนม
อันนี้ บ่ได้กินน้ำหมูด้วยสัน
ฟังเข้าใจ
มาเอามาเอามาเอา
ฟังลุงเข้าใจว่า
นี่เอานี่ เดี๋ยวอีกคนละสองอันคนละสองอันเอา มามามา เอา
มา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 เอาหนมเอาหนม
อ่ะ
แจกเพิ่มอีกมาได้โบราณ
อ่ะ
เดี๋ยวรอก่อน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 
ได้แล้วปะนั่นพี่กำแพงอยู่นั่น ได้แล้วไปทางไหนได้บ้านนี่ อันนี้ อยู่ข้างนั้นน่ะ เอาสิบ่ได้กินน้ำหมู ฮะ เอา
ใจไหม
บ้านยังก็อ้ายนี่ ไส้สมบูรณ์บ่ไส้อุดม ไส้อุดมเนาะ บ้านไส้อุดมครับ อยู่ท่ามกลางเทือกเขาคือกัน สองฝั่งทางเลยหมู่บ้านเพิ่นทางนี้ก็เป็นเหวแต่พุ่นก็เป็นเหวครับ มีทางผ่านกลางแล้วก็ บ้านสองฝั่งทางนี่เป็นเหวแบบนี้เลย โอ้ยวิวอย่างดีครับ วิวอย่างงามเลยพุ่นเห็นบ่ฝนตกครับทั้งพุ่น เฮ้ยเด้นี่มาอีกแล้วนี่ เดี๋ยวเด้อแม่ได้ข้าวหนึ่งเด้อ ผู้ใดยังบ่ได้ขนมบังหันนี่ นี่บ่ใช่ได้บ่ ฝนก็ตกเพราะฝนบัดนี้อันนี้ละ ใช่ได้บังหันนี่
ได้แล้วบ่
ได้ละหมอหน่อยบังหันนี่ท่านได้ขนม
ถ่าเด้อถ่าเด้อเดี๋ยวมาให้
บ่ได้ใช่ได้ขนมบังหัน เอา แม่เฒ่า
โอ้เบิดแล้ว
ครับ เอา
ได้เสื้อแล้ววะ
ครบบัดนี้ แจกเสื้อพร้อมครับ เป็นเสื้อที่ FC ลุงแม็กฝากมา แจกจนเบิดทุกคนครับทั้งเด็กเด็กน้อยผู้ใหญ่ได้เบิดทุกคน ขนมก็ได้ทุกคน เรียงรถฟาดฝนก็ตกบ่ฝนบัดนี้โอ้ย ฝากให้ทุกคนเดินทางต่อฝนตกแล้วเดี๋ยวเดินทางลำบากครับ อุปสรรคที่เราเวกเจอครับทุกคนก็คือฝนถ้าฝนตกมันก็เดินทางลำบากครับบ่ว่าจะเป็นทางสไลด์ทางเมินทางเจือนครับอันตรายครับสำหรับการเดินทางนำภูนำผาแบบนี้แต่มันเป็นเส้นทางที่เราเลือกแล้วบ่ว่าสิยากปานใดเราก็ต้องลุยไปครับ เอามีก่อน ฮะ เดี๋ยวถามพักอีก
ขอบใจ
ครับผม เดี๋ยวถามอันอีกก่อน ฮะ
หลายหนึ่งเอาไปให้ลูก เขาซื้ออยู่ตลาดเมืองภูกูดเมื่อเช้านี่ขนมหวานมีผัก
อ่ะ ครับ เอาเอ้ย
นี่จะเอาไปปั่นกัน
ครับนะเอาหน่ะน้ำเลยเอาหน่ะน้ำ
ไปกันเด้อ
ได้แล้วบ่ลูก นี่ไงวะ เอามามาตัวมันเน่าเอามา เอามีหยังจะมี
โอ้ยมีคนถือผ้าตัวนี้ถือผ้าถือ
ขนมมันนี่
ไปสอง
ให้ลูก
อันนี้น้ำ
อยู่ท้อง
ขนมเลย
ขนมทอด โอ้เพิ่นถือผ้า เพิ่นพากันมาแต่สวนครับตอนนี้เขาก็เดินทางมาเข้าเขตของหลวงพระบางเป็นเรียบร้อยครับ เข้าเขตหลวงพระบางครับเฮาก็สิผ่านกับเมืองภูวง แต่เฮาบ่ได้แวะครับ แล้วก็ผ่านหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ท่ามกลางเทือกเขาตามป่าแบบที่เห็นเลยแล้วก็หมู่บ้านที่ผ่านมาแต่ละหม่องครับเล็กน้อยหลายหลายน่าสิได้แจกขนมสุดทางครับมื้อนี้เอาขนมมาขนม เอา เออ เอา เพิ่นเว้าภาษาอีหยังบ่นี่ภาษาชนเผ่าล่ะคือเอา อันนี้นี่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  เอา ฮะ บ่เอาบ่ บ่กินบ่ บ่อยาก เอาให้น้องครับซั่นอ่ะนี่ให้น้องนี่แหม เอาให้น้องเออ บ่เอาบ่ เอานำ สิบ่ได้กินนำหมู่ใด หมู่บาทจังหมู่นี่ครับ ขี่เลยมาจากเขาเจ้าหันน้อยหนึง มีอยู่1 2 3 4 5หมู่บ้านอิหยังนี่หมู่บ้านหยัง ฮะ บันพาด เอาขนมบันผากครับผม บันผากคนว่า มีอยู่3-4หลังครับเป็นหมู่บ้านน้อยๆริมภูริมเขานี่ ลุงแม็กไปถ่ายเขาเป่าอีหยังบุนี่เขาเอิ้นอิหยังบุนี่ นี่ดังวูดวูดนี่ครับ เออคัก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 
กำลังเขียนเป่า
โอ
เอาละมาเอาละ
้
โอ้
เครื่องละลิ่น
ส่วนหลายเขาเป่าในงานหยัง
ของชนเผ่าครับทุกคน
เขาเป่างานหยัง
คักอีหลี
เป็นคนตายฮะนะ
โอ
คนงานคนตาย
้
สำหรับส่งคนตาย
เป่าแต่
ส่งคนตายตามฮีตคองเนาะ
งานคนตายเพิ่นว่า หรืองานดำนั่นเองครับทุกคน แบบเป่า ส่งให้
เป่าได้แค่งาน
สู่สุคติจังซี่นะ ประมาณนี้ครับไปครับทุกคนเดินทางต่ออีก ตอนนี้พากันเดินทางมาฮอด
มาแจกขนม ระวังรถระวังรถ
บ้านภูสูงครับ เมืองภูคูน แขวงหลวงพระบาง เด็กน้อยเพิ่นกำลังไปโรงเรียนย่างนำกดกันหลายๆ พู้นโรงเรียนเพิ่นเทิงภูครับ
แจกไหมวัด
สมชื่อเอาเลยบ่
มาพี่เอาพี่เอาพี่
มาขนม
พี่เอาพี่
ขนม ขนม
มาขนม
ขนมนี่ มาเอา มาเอา
พี่พี่มาพี่ มาแต่ไทยมาแต่ไทยพี่พี่
เจ๊ะยังเกาะเจาะบ่
เจาะเจาะหนูเจาะหนู
เจาะเจาะ เอา
อ๋อมันมาจากน้อยมาแต่ไทยนี่เบิ่งป้ายไทยนี่เห็นบ่ไทย
ก่อนหมู่เลย เออ เอา
มาแจกนมแจกนม
เอา
เอา
บ่ได้กินน้ำหมู่เลยซั่น เอา
เอาลูก
เอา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 
เป็นภาษากันเป็นโรงเรียนวะ
เอา เอานี่
เป็นโรงเรียนวะ
เดี๋ยวถ่าก่อนถ่าก่อนข้าวหนึง
เออ จะไปลูกจะ เอาลงไป
แต่ละผู้ใดเราหันนี่
คุยกันมาสิเรียนนี้
เออเกือบแล่นเลย
ได้ละ ยังไม่ได้นี่ยังไม่ได้
เอา ไม่ยังอยู่ในเสือ โอ้บักอันนี้ บักเอ็งก็ ยิงเออบักจองเอา
บักจ้อง มา
ขึ้น
ส้มส้ม บ๊ายบาย
<laughs> ไปเลย
ไปเด้อ
เออ
ลุงเป็นคนหลังนะมาจากไทย
ให้เราก่อนกันเลยจังบ่ยานเอาเอ้ย
ขอบใจ
เพิ่นย่านเนาะเอา ย่านบ่ได้กินนะเว้ยมาเที่ยวมาเที่ยว เอา เอาบ่ หมอเสื้อดำน่ะ เอาไปให้น้องก็ได้เจ้ามาเอาก็ได้เอา หมอเสือเท่าน่ะนะเอาบ่น่ะนั่นหมอเสือเท่าน่ะ เอา
บ้านยังก่อน
โอ้ยโดดขามควงมาเลยได้แล้วบ่ เอา เดี๋ยวถาก่อนถาก่อนข้าวนึง ถาก่อนถาก่อน
ไปดิ
เบิดแล้วบ่ เบิดโลดให้เบิดโลด เอา
ไปจมนะ
เอามีไปนำเอามีไปนำ
จักบ่ายอยู่เว้ย
เอา ครับผม
จมไปจมไปจม
เอา เอา
นี่ให้น้อยๆนี่นี่
เด้อเด้อ เอา
นี่ยังนี่อยู่ทางห้องแล้วบ่เนี่ย
ยังบ่ได้ยัง
มีน้อง ว้านี่จะไอ้อ้วนซื่อ
หลาน้อย
มาเอาลูกมาได้บ่
มาเอามาเอามาเอามา
นี่ดิหน่อยข้างหน้าเจ้า
บดหอบดหอ
ใส่ถุงเด้อนี่ หนึ่ง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ลุงมีเสือมาแล้วเดี๋ยวใจเย็นก็ได้ลุงไปเบิ่งเสือก่อนมีเสือมาแจก
ไปทางไหนได้ไปทางไหนได้
คู่กันบ่ล่ะ
เอา
เออบ้าบ้า
เอา ได้แล้วบ่ เอา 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 เดี๋ยวเด้อได้แล้วบ่ได้ยัง
นี่เด้นี่เด้ได้ให้เขาบ่นี่ได้แล้วบ่นี่นี่นี่รับรับรับแดงแดง
เอาไป แดงแดงมาเอาได้แล้วบ่ ได้แล้วได้แล้วบ่นะ
เอาคนละห่อเด้อ
เอาไม่เท่า เอา
อ่า
เอาเอ้ย
ขอบคุณเสืองามๆนะครับจากร้านดีกีสปอร์ตเอามาแจกเด็กๆให้ใส่เล่น
เดี๋ยวถาเอาเครื่องถาเอาเครื่องนำ FC ลุงแม็กครับฝากเครื่องมานำเป็นเสือใหม่เลย เอามาแจกเพิ่นว่า
จับไปได้ละก่อน
เอารถ
ถ้าใส่บ่ได้
บ้าน บ้านยังก็เอ่ยนี่ บ้านยัง
คนละหนึ่ง
บ้านลองเมียง
ฮะ
ลองเมียง
บ้านล่องเมียง
ยิ้มยิ้มกัน
บ้านล่องเมียงครับเมืองยัง
เมืองผู้คูน
เมืองผู้คูนครับบ้านล่องเมียงเมืองผู้คูนแขวงหลวงพระบางเนาะ เป็นหมู่บ้านทำกลางเทือกเขากันครับทุกคน เฮาก็สิแวะเก็บบรรยากาศให้เบิ่งสิเรื่อยๆครับจนกว่าจะฮอดจุดหมายปลายทางพุ่นล่ะ ถ่ายเบิ่งเล็กๆน้อยๆครับในการเดินทางเนาะ จักหน่อยหลายๆมาเส้นนี้ เป็นหมู่บ้านที่ติดภูเลยฝั่งบนเป็นเหว บรรยากาศดีครับ ป่ะเดินทางต่อครับทุกคน อ่ะ
มาจากไทยเด้อลูกมาจากไทยเด้อมาเที่ยว
ต้มต้มแรงต้มแรง
เอาคนละสองเลยเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยเอามาต้มเอามาต้ม จะเอาให้นักเรียนมากินมาลูกมามาเอา มาจากไทยมาจากไทยมาถ่าย YouTube เด้อ
เดี๋ยวถาก่อนถาก่อนคราวนึง
ถ่าย YouTube เด้อ อยาก YouTube บ่ เบิ่ง YouTube บ่ เออนั่นแหละมาถ่าย YouTube กันถ่ายนั่น ผู้ใดอยากได้ก็มาเอา
ได้แล้วบ่ ได้แล้ว
มาเอามีมาต้มเด้อคนละสองห่อ
ได้แล้วบ่ มาเอามาเอา
ให้ลาให้ลา
ครับผม
มา
ได้แล้วบ่
มาลูกมา
เดี๋ยวอีกห่อนึง
ไปยังให้ลาเขาจะกิน
เอา ไม่ไปเอาบ่เพิ่นแล้วบ่ โอ้ กลุ่มวิบากก็มี บางคนก็ย่านครับก็บ่เอาพุ่นไปละพุ่น
อ่ะ
บางคนก็ย่านว่า
เอาไปนี่ สีชมพูนี่อ่ะ แจก เอามีมาต้มลูกลุงไห่ลา
มาเอามาเอา
มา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 
โอ้แกบ่ได้ อะ
ที่เรามีหายให้กินบ้านคนละสองห่อ
ให้
เอาลูก
ลา
ไหนล่ะมาต้มเด้อ มาจากไทยเด้อ
ฮะ
ลงมาจากไทย ลงมาเที่ยว
เดี๋ยวอีกข้อหนึ่ง
เนี่ยลูก
อีกข้อหนึ่ง ฮะ
จ้า
ป้า
จ้าจ้า
ครับ บรรยากาศข้างทางครับก่อนฮอดในตัวเมือง
ไปดิ เอามีให้ไม่ไงนะนี่
ภูคูน
เอามานี่ เอามีให้ไม่ไงมาต้มแน่
แม่พ่อ ครับผม
มาต้มเด้อ โอเค เจ้าเจ้า
เด้สองคนนะ เอาบ่ เดี๋ยว ฮะ
มีมาต้มลูก
หายซื่อๆหายซื่อๆหายลา เอาหมูเข้าเบิดละพุ่น
เอารถเอารถ
เอาไปต้ม เอา หายลาหายลาครับผม มาไทยมาไทยมาเที่ยวมาเที่ยว ไม่ต้องย่านไม่ต้องย่าน
ไม่เกี่ยว
ไปครับทุกคนเดินทางต่ออีกหนึ่งบรรยากาศก่อนฮอด ภูคูนเมืองภูคูนฮอดแล้วครับแต่ว่ายังบ่ฮอดในตัวเมืองแล้วจะพาไปเบิ่งบรรยากาศในตัวเมือง ฮอดเป็นเรียบร้อยครับในตัวเมืองเมืองคูน ไปทั้งพี่ หลวงพระบางครับขึ้นไปนี่ เวียงจันทน์เฮาสิไปทางนี้ หลวงพระบางไปทางพี่หลวงพระบาง128กิโลก็ฮอดครับทุกคนแต่ว่าทางก็ งองแงกงองแงกแน่ ถ้ามันไปก็ประมาณ5 ชั่วโมงได้ครับถ้าไปหลวงพระบางตอนนี้เด้ก็สิฮอดประมาณทุ่ม2 ทุ่มครับ นี่คือตลาดเป็นตลาดภูคูน มองนี่เคยกินแต่เฟอกับเปียกครับก็สิมาแวะกินนี่ล่ะจะออกเดินทางต่อครับแวะเติมพลังก่อนจักหน่อยจะออกเดินทางต่อครับทุกคนไป หลังจากกินข้าวแล้วเราก็ออกเดินทางต่อครับชมบรรยากาศบ้านเมืองวิถีชีวิตของเขาเจ้าไปเลยครับส่วนมากทางนี้เพิ่นก็มีแต่ชนเผ่าเป็นชนเผ่ากะมุจากที่สอบถามมาครับเว้ากันหูเรื่องแน่บ่หูเรื่องแน่ครับเส้นทางก็ยังจะเห็นครับทุกคน ดีแน่บ่ดีแน่ปนกันไปค่ากิริการเดินทางครั้งนี้เส้นทางเส้นนี้ก็ต้องระมัดระวังแน่ครับเพราะว่ารถบรรทุกมันหลาย ระหว่างทางไปครับสิพ้อกับน้ำตกธรรมชาติไหลลงมาจากเทิงภูครับอู้ไหลแห้งๆไหลแห้งเลย บ่ใหญ่ครับแต่ก็พอได้ล้างหน้าล้างตา บ่มีทางลงไปอยู่ไหน
เขาไปดิเขาขึ้นไปดิ
นี่ นี่ทางลงไป นี่เด้
ไปเลยไหม
ทางลงไป
ไปเลยไหม ล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้า
น้ำเย็นดีเลย
ล้างดูล้างดู
โอ้น้ำเย็นดีครับทุกคน ไหลลงมาถึง แต่ว่ามีท่อน้ำที่เขาต่อไปใส่ในหมู่บ้านนะพร้อม เขาก็ต่อจากน้ำธรรมชาตินี่นะครับ ไปใส่ แบบเย็นเลย น้ำเย็นดีครับทุกคน ไปเดินทางต่อครับ แวะถ่ายเบิ่งเล็กน้อย เส้นทางที่สิไปวิวงามอีหลีครับทุกคน เขตระหว่างหลวงพระบางกับเวียงจันทน์ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาเขตของเมืองกาสีแล้ว เข้ามาเวียงจันทน์แล้ว บ่ได้ถ่ายเบิ่งซื่อ สำหรับเขตของหลวงพระบาง สุดเขตมันก็สิมีป้ายใหญ่ๆครับ สุดเขตของหลวงพระบาง แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นครหลวงเวียงจันทน์ บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ เบิ่งวิว งามอีหลี วิวธรรมชาติภูเขา คักอีหลีมามื้อนี้ สำหรับภูเขาทะเล ไผที่มักชมวิว ชมบรรยากาศแบบธรรมชาติแบบนี้ครับ แนะนำเลยเส้นทางเส้นนี้ครับ แต่ว่าทางก็อย่างที่เห็นเนาะ มีทั้งทางดีแล้วก็บ่ดี เบิ่ง อู้หู คักอีหลีครับ งาม วิวธรรมชาติภูเขา คัก ไปครับทุกคน เดินทางต่อ เดินทางเข้าในตัวเมืองกาสีเลย มื้อนี้ก็สิพักที่เมืองกาสี ค่ำอื่น ลุงแม็กว่าสิพาไปเมืองเฟืองว่าซั่น ไปนอนเมืองเฟืองมื้ออื่นครับ มื้อนี้สินอนกาสี ไปครับทุกคน เดินทางต่อ
ฮอดเป็นที่เรียบร้อยครับ เมืองกาสี หลังจากนั้นก็สิไปหาที่พักครับ กินข้าวอาบน้ำ พักผ่อนครับ มื้ออื่นจั่งว่ากัน เดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศในการเดินทางให้เบิ่งครับ สำหรับมื้ออื่น สำหรับ EP นี้ก็สิฝากกับเพียงแค่นี้ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามนำ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเป็นกำลังใจ เจอกัน EP หน้า EP นี้สวัสดีครับ